เวลาเราถีบมันจะมีจังหวะของมันจะถีบอย่างเงี้ย ซ้ายเท้าซ้าย ขวาเท้าซ้ายเราจะเอาอย่างนี้ถีบนะเราไม่ถนัด ถ้าถีบอย่างนี้มันจะได้จังหวะพอดีเห็นไหมเราเราเวลาเราทำเราต้องทำด้านนี้เห็นไหมเหยียบอย่างเงี้ย ด้านซ้ายใช้ขาด้านด้านซ้ายประมาณนี้ จับไปเห็นไหม เราก็ยืนตำแหน่งให้ถูกดันไปลักษณะนี้ หนึ่งสองสามอ่า อ่า เหยียบก็ได้เข่าก็ได้ อีกด้านหนึ่งอีกด้านหนึ่งอ่า อันนี้ใช้เข่านะไม่ใช้เข่าวางเงี้ย เรากลับในด้านเข่าหนึ่งสองสาม อ่า ใช้ขา อ่า ต่อท่าอีกเหมือนกัน สลับคู่สลับคู่ สลับคู่สลับคู่ ได้ครับสลับคู่เลย สลับคู่ต่อไปก็เหมือนกันท่าพม่าอ่า จับไปนี้เหยียบไว้ ดันไว้เหมือนเดิมท่าเดิม งอเข่าเห็นไหมเห็นงอเข่าแล้วใช้ขาเราสอดเข้าไว้ ดันไว้อะให้เขามาล็อกขาเราไว้ด้วยมันจะแน่นเห็นไหมมัน เนี่ยขาเรามาล็อกไว้ทางข้างเรา มือซ้ายวางในหัวไหล่อ่าคอมันมือซ้ายมาเลยครับ นอนยืดก่อนนะยืดสุดแล้วเราออกแรงกระตุกเห็นไหม หนึ่งสองสาม อ่า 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 ยืดสุดก่อนยืดแล้วกระตุกอ่าใช้ได้ใช้ได้ อ่าอีกด้านหนึ่งอีกด้านหนึ่ง ดันไว้ดันไว้ เอามือมาเลยครับฝั่งขวามือมาเลย เห็นไหมครับความเป็นในลักษณะนี้ยืดสุดก่อน หายใจเข้าหายใจออกยืด อ่าอีกครั้งหนึ่งนะครับทำทั้งสามครั้ง หนึ่งสอง สามอ่า ตะแคงไปแล้วโอ้ ต่อไปเป็นท่าแผนไทย ท่าท่าหัวเข่าท่าเอว นี่ไม่ใช้เหมือนกันใช้เข่าก็ได้ใช้ขาก็ได้นะยืด อ่า อ่าฮะ แค่นี้อ่าอีกด้านหนึ่ง อ่า อ่าโอเค เดี๋ยวผมลุกขึ้นนะครับ ครับครับ เอาละพอ เอาลุกขึ้นนั่งเลยครับเอาตบมือหนึ่งครั้ง ตบมือหนึ่ง เดี๋ยวเราพระอาจารย์เสร็จแล้วก็ปล่อยให้ให้พระทานข้าวก่อน อันพระ พระเนน เดี๋ยวปล่อยไปปล่อยฉันสาบเรียบร้อยแล้วครับ อันเนน พระอะไรนะครับนิมนต์ไปทานข้าวก่อนฉันเพลก่อนนะครับเดี๋ยวจะเลยเวลาแล้วนะ เดี๋ยวโยมโยมนั่งรอก่อนนะ โอเคครับโปขอบคุณครับ อืม เป็นเป็นยังไงบ้างครับทำไป รอบเช้านี้มีติดขัดอะไรไหมครับ ได้ไหมครับค่อยๆฝึกเอานะ